Hello everyone, let's come to walk with me every morning. We take our time to come little walk to stretch our arm, our leg. Come to join us, my friend. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้าๆพี่ภากับ ลุงก็พากันออกไปเดินนะคะ รับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ออกกำลังกายแข้งยืดแข้งยืดขาค่ะ เพราะเรามีอายุมากแล้วนะคะ มาเดินกับพี่ภาเลยค่ะ ขอโทษนะคะ บางครั้งรูปก็จะเป็นรูปเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ตามสะดวกค่ะ ถือโทรศัพท์บางทีก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ เอาอะไรเข้าไปถือ อันนี้เป็น park นะคะ เป็น park ใกล้ๆบ้าน นะคะ ก็มีความสวยงามอยู่นะคะ บรรยากาศข้างหลังพี่ภาสวยมากเลยค่ะ <coughs> ใน park นี้ก็จะมีต้นไม้แล้วก็ สนามหญ้า ที่สวยงามมากค่ะ ตามทางที่พวกเราเดินไปก็จะเจอพวกดอก หญ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็ถ่ายมา ส่วนนี้ก็จะเป็นหญ้าตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนชนิดเล็กนะคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ ที่พี่ภาเคยทำคลิปไป เอามาทานกับขนมจีนนะคะ แต่ตรงนี้พี่ภาจะไม่เก็บนะคะ เพราะตรงนี้เป็น park นะคะ เป็น park จะมีคนเอา สุนัขมาเดินมั่งอะไรมั่งนะคะ ไม่ ตรงนี้ไม่ แนะนำให้เก็บนะคะ ถ้าพี่ภาจะเก็บ พี่ภาก็จะไปในป่านะคะ ในป่าที่ว่าเขาไม่เอา ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะเขือนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาสุกเขาจะเป็นลูกแดงๆค่ะ คนไทย <coughs> ขอโทษนะคะ คนไทยจะเก็บเอามาทานกับน้ำพริกนะคะ ต้มก็ได้กินสดก็ได้นะคะ จะเรียกต้นมะเขือค่ะ ดอกหญ้านะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะดอก ดอกหญ้าตั๊กแตนค่ะ ต้นเล็กค่ะ ยอดเยอะมากเลยนะคะ มองไปทางไหนก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ สีเหลืองสีชมพู ค่ะก็จะมีอันนี้จะเป็นต้นนะคะ ก็เก็บตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะ เอามา ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าเราออกไปเดินเราเจออะไรบ้างนะคะ มันก็ได้ความเพลิดเพลินนะคะ เพื่อนๆตอนนี้พี่ภาก็ ตรงนี้ใกล้บ้านพี่ภามากนะคะ ตรงต้นนี้นะคะ ก็เอามาแบ่งกันชมนะคะ ดอกไม้เมืองหนาวเขานะคะ เพราะว่าเสียดายมากค่ะ รีบเก็บ เกี่ยวเอา เพราะว่าดอกเขาจะอยู่ไม่นานค่ะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็ร่วงโรยแล้วค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ